โอเคผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยู่ผม จี เอ็ม ซี อีกแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับอยู่กับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับไม่ได้อัดเกมนี้มานานเลยนะครับเกมในตำนานของ channel ของผมเลยนะครับผมซึ่งเคยอัดไปนานแล้วนะครับผมขอตัวเลยละกันนะครับผม ก็นะครับเกมนี้นะครับผมเป็นเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เรามาลองโปรนะครับผม ลองโปรเซิร์ฟอะไรไม่รู้ไม่บอกครับผมนะโอเค นะครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่ามีคนเล่นไหมเนี่ย หรือว่าผมมัน lag วะเน็ตผม lag ปะวะ ไม่รู้ดิมันสองขีดอะเพราะว่าผมออกมาข้างนอกไง lag ปะวะ lag แน่นอนเลย เอาเหี้ย ก็ขอไปในคำหยาบด้วยนะครับผมนะกูไม่ตายนะครับแสดงว่าแหลกนะครับผม อ่ะทำไงดีวะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมโอเค โอเคตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวมันเสียเวลาครับผมเจอกันครับ โอเคผมมาโอเคกลับมาแล้วนะครับผม นะมาลองปูอ้าวทำไมเขาลงลงเฮียกูตาย โอ้ยเน็ตเน็ตเป็นไรไม่รู้นะครับผมว่าผมอัดออกมาอัดข้างนอกไง ไอ้เฮียแล้วตอนนี้กูเปิด game mode อยู่ด้วยเออแล้วก็ตายครับผม ไอ้เฮียวันนี้จะมาลองโปรกลายเป็นกูลองโชว์กากกันเลยทีเดียวเชียว นะครับผมแป๊บนึงนะครับผมแป๊บนึงเหยียบมาข้างหน้าแป๊บนึงนะครับ โอ้ยทำไมกูกากอย่างนี้เนี่ย ตอนที่เล่นไม่เท่านี้นะครับผม นะ อ่า อาจจะไปแบบ เออเฮียกูกากมาก ไม่อยากจะพูดครับผม โอเครอคนสักครู่นะครับผม เฮ้ยมานี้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  ไอ้เหี้ย ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับผมก็ โอเคกดกดกดนั่นแหละครับผมเรามาลองเปิดดูกัน นะครับผม โอเคครับผมคนนี้ นะก็โปรนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าไปหาที่ไหนนะครับผมแหลกสัตว์ไอ้เหี้ย ไม่อยากจะพูดคำนี้นะครับผมเดี๋ยวไปกระทืบน้องกันนะมั้ง โอเคผมก็เป็นโปรที่ชนะครับผมเป็นโปรที่แบบ ชิวๆนะครับผม ผมนี่โล่แป๊บนะครับผมไม่ใช่ละ มันชิวๆอีกแบบหนึ่งนะครับผม โอเคครับผม มาลองดู ห้าสี่สามสองหนึ่ง เริ่ม หน้ากากทุเรียนครับผม สวัสดีครับหน้ากากทุเรียนนะครับผม โอ้ตีไกลตีไกลตีไกลเขาตีไกลเกิน อ่ะดูนะครับผมผมเปิดโปรสองอย่างนะครับผมว่าผมจะชนะไหมยา อ๋อ ยี่เล่นไปนิดหนึ่งนะครับผม ไม่น่าเล่นด้วยเลยเฮียร้อนสัตว์อ่ะ เออนะครับผมมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะแหลก แหลกหรืออะไรเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีอ่า stream อยู่นะครับผมแต่ไม่รู้วันนี้หรอ ถ้าวันนี้มันก็อาจจะแบบ บ้านผมมันเด็กเยอะนะมันหนก นี่ผม ไม่ตอบสนองเลย What the fuck เนี่ยครับผมบ้านผมมันคนเยอะอะไรอย่างนี้นะโอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก กระตุกว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงรอสักครู่นะครับผมมันหน่วง โอเคนะครับผม มีใครหนึ่งหนึ่งไหมสนใจจะหนึ่งหนึ่งกับผมไหมครับ โอเคนะครับผม หน้ากากทุเรียนมาลองหน่อยเร็ว เมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดโปรแบบโหดกันเลยทีเดียวเชียวครั้งนี้ Jesus Christ งั้น เฮ้ยทำไมกูไม่ได้แข่งวะ โอเค เนี่ยผมโอเคเปิดแม่งทั้งสองอันอะ มาดูกัน แหลกเหรอ โทรศัพท์กูแหลกเหรอ เดี๋ยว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  ก็ไม่เท่าไหร่นี่เออ นี่ครับผมดูครับผมดูโปรนี้ครับผมนะ ความเกรียนของโปรนะครับผม จบครับผม มันง่ายมากครับผมกับโปรพวกนี้นะครับผมก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปตีเนี่ยครับผมอย่าลืมกดเกรียนโหมดด้วยนะครับผมไม่ใช่ game mode นะเกรียนโหมด กดตรงนี้เลยนะครับผมให้มันกลายเป็นครีเอทีฟนะครับผมจะได้เพิ่มการตีไก่นะครับผม แหลก ถ้าคลิปแหลกก็ต้องขออภัยด้วยอีกตาหนึ่งนะ อ่ะอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับผม อ่ะเมื่อกี้อาจจะไม่เห็นนะว่าผม ตีไกลนะครับผมแล้วก็วาร์ปด้วยนะครับผม ถ้าเมื่อกี้ผมไม่เปิดวาร์ปผมตีไกลนะ นี่สองตัวนี้จะไปก่อน เข้ามาเข้ามา นั่นแหละมา เนี่ยผมผมจะเปิดสองอย่างนี้นะครับผม map อะไร map ต้นไม้เหรอ อ๋อร้อน โอเค โอเคครับผมโอเคครับผมดูครับผมดูครับผม ชนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ใครอยากได้โปรนี้นะครับไปเล่นเซิร์ฟ Minecraft ต่างๆนะครับผมมันโปรได้หลายอย่างนะ เออนะครับก็แต่ไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่นะครับผมมาทดสอบเฉยๆนี่นะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับไปละบายจ้า